หลายคนอยากรู้ว่าพี่เอหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้พี่เออยู่บ้านทั้งวันเลยค่ะ แล้วกินมาหลายมื้อแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็มากินมื้อก่อนจะไปตีแบดนะคะ พี่เอก็จะกินหนึ่งมื้อก่อนไปตีแบดเนี่ยค่ะ อาหารของพี่เอวันนี้ก็จะมีแบบทั้งพะโล้นะคะเนี่ยน่ากินมากพะโล้หรือว่าก็ปลาต่างๆนะคะ แล้วก็ลาบหรือว่าแกงดอกขี้เหล็กก็มีนะคะนี่ค่ะแกงดอกขี้เหล็กนะคะแล้วก็แกงเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือพี่เอกินนะคะ กินก่อนจะออกไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ต้มซุปต้มอะไรเรากินเต็มที่ไปเลยนะคะ เราไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ กินเสร็จปุ๊บเราก็ไปออกกำลังกาย แต่ มีเคล็ดลับนะคะ เราต้องพกอันนี้ไปด้วยนะคะ พี่เอจะพกเพอร์พีชไป เพราะว่าพี่เอจะเริ่มตีแบดประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมงใช่ไหมคะ แล้วพี่เอตีแบดสามชั่วโมง คือพี่เอต้องกินข้าวก่อนให้อิ่ม กินให้อิ่มเสร็จปุ๊บก็ไปตีแบดเวลาตีแบดเสร็จปุ๊บนะคะ ตีเสร็จปุ๊บพี่เอก็ทานเพอร์พีชเลย เพื่อที่จะแบบว่าพี่เอตีแบดน่าจะเสร็จสักประมาณสามทุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เรากินแล้วมันจะได้ถ่ายตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเรากินแบบว่าพี่เอกลัวว่าถ้าเรากินเร็วกว่านั้น ถ้ากินตอนหลังกินข้าวเลยใช่ไหมคะ มันจะเข้าห้องน้ำเร็วกว่านั้น พี่เอก็เลยใช้เวลาเนี้ยค่ะ ไปตีแบดสักสามชั่วโมง แล้วตีแบดเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวพี่เอจะกินให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้พี่เอกินข้าวก่อนแล้วก็พกไปในกระเป๋าตีแบดเลยค่ะ นี่ค่ะพกไปเลย แล้วก็เวลาถึงคอร์ตแบดนะคะ เราตีเสร็จปุ๊บเราก็ชงกินตรงนั้นเลย แล้วเราก็กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะที่คอร์ตแบดนะคะบ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ ไปไหนก็พกไปทุกที่เผื่อทีที่คอร์ตแบดบางทีคนก็ขอพี่เอบ่อยค่ะ บอกว่าขอพี่เอหนึ่งซองได้ไหมเนี่ยพี่เอก็จะพกเป็นซองแบบที่พี่อ้ำเขาบอกว่าไปไหนเขาพกไปทีนึงสามสี่ซองเพราะว่ามีคนชอบขออย่างเงี้ยค่ะนะคะ เดี๋ยวไปตีแบดตีแบดเสร็จแล้วต้องทานเลยดื่มเลย ไม่ลืมค่ะเห็นไหมคะเรียบร้อยเราไปตีแบดกันนะคะ ตอนนี้พี่เอถึงคอร์ตแบดแล้ว เดี๋ยวเราตีแบดเสร็จปุ๊บพี่เอก็กินเลยเพราะพี่เอตีแบดเสร็จประมาณสองทุ่มหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายค่ะ จะกลับบ้านแล้ว นาฬิกากี่โมงแล้วคะดูนาฬิกาที่กี่โมงแล้วพี่องศาอ่ะ นี่ค่ะอ้าว อ้าว อ่า เรียบร้อยค่ะนะคะ ตีแบดเสร็จแล้วแล้วเราก็ต้องมาทานเพอร์พีชนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วก็นี่ค่ะ เรียงเตรียมไปแล้วเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ชงเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ โอ้ยหกหกหกมือสั่นรอเอาหนาอ่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ทานเพอร์พีชนะคะ นี่แหละค่ะ ขั้นตอนการทำงานของพี่เอนะคะ ว่าพี่เออ่ะตีแบตเสร็จแล้วก็กินแล้วก็กลับบ้านแล้วก็นอนเลยนะคะ มันจะตื่นเข้ามาถ่ายเขาเรียกว่าตื่นมาแล้วก็จะได้ถ่ายเลยอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ถึงจะออกกำลังกายยังไงนะคะ เพราะว่าเมื่อตอนก่อนออกกำลังกายเรากินเข้าไปเยอะมากวันนี้ก็ประมาณสามมื้อนะคะ ตัวช่วยค่ะ อร่อยมากอ่ะ อร่อยอ่ะ โอ้ยอร่อยจริงๆขอใส่น้ำแข็งไปอีกหน่อยนะ เนี่ย อืม ชื่นใจอะค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ หมดแก้วนะคะ พรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าเจอกันที่ห้องน้ำนะคะ ช่วยในการขับถ่าย